ภาพจินตนาการไปก็ได้ค่ะว่าถ้าหนูเป็นคนทำจริงๆแล้วว่า มันจะสนุกแค่ไหน เออคนมาดูของหนูอะมันจะมันแค่ไหน คนจะติดตามเยอะแค่ไหน ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ต้องตัดต่อเป็นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ ตัดต่อเป็นอีกมีอะไรอีกไหม
เราก็ต้องรู้กฎของ YouTube ครับ
อ๋ออ่ารู้จักคนนี้ไหม
ไม่รู้จักครับ
อ่ารู้จัก Microsoft Office ไหม
รู้จักครับ
อ่าแหละตัวนี้แหละบิลเกตเป็นคนทำ Microsoft Office ขึ้นเห็นไหมถามว่า อันนี้มันเป็นสิ่งของที่เราซื้อตามห้างไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
เห็นไหมคะเออแต่มันเป็นเครื่องมือ Search Engine อย่างหนึ่งการทำงานอย่างหนึ่งในออฟฟิศอย่างหนึ่ง
Nature ของเราจะมีความเค็มๆนิดหน่อยกรอบๆแล้วก็เผ็ดๆจะกลมกล่อมอร่อยดีส่วนอีกตัวหนึงนะครับจะเป็นข้าวเนื้อเต่าลาวา ตัวลาวาเนี่ยครับเราจะเอาตัวไข่ให้มันเย็นๆเราจะมีไข่
ว่าไงถ้ามันเหนื่อยเราได้รู้อะไรหนึ่งเรามีความรู้เราทำได้ด้วยตัวเองมากขึ้นสองเวลาที่เงินเราเข้ามาเราเข้ามาได้เต็มๆใช่ไหมลูกเราเป็นเจ้าของได้เต็มๆข้อสาม
ใช่
ถ้าหนูรายได้ได้รายได้นั้นมาแล้ว หนูอยากซื้ออะไร ให้ตัวเองเขาเรียกว่าให้รางวัลตัวเอง อะไรให้ตัวเองหรือให้คนอื่นก็ได้เช่นคุณพ่อคุณแม่
วันนี้ผมเรียนกับ PowerKid ครั้งแรกในคอร์สผู้ประกอบการสนุกมากเลยครับ